ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ไอเดียนะครับว่าถ้าเกิดกรณีที่ Ethereum ไม่ให้ขุดแล้วนะครับ แล้วเราจะไปขุดอะไรกันเนาะโอเค จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิชจาก iPitch Studio Channel นะครับ ก็ยังไงก่อนเริ่มคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ โอเค ช่วงนี้นะผมเองก็ไม่ได้อัปเดตคลิปเลยนะครับ ไม่ได้อัดคลิปเลยนะ พอดีติดงานค่อนข้างวุ่นนะครับ ก็ในวันก่อนนะครับ ผมเองเนี่ยได้โพสต์อยู่ใน Facebook นะอ่าในเพจ พี ที Computer นะครับ ว่าวันนั้นเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่าลงจากเครื่องจะมาอัปเดตนะ เรื่องของ Ethereum นะ ถ้าไม่ให้ขุดแล้วจะต้องทำยังไงนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าหลักๆนะ ผมคิดว่าในตัว อืม คือทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะมีเครื่องขุดอยู่แล้วนะครับ อ่า ผมเองก็อยากจะให้แนวคิดว่า อ่า ถ้าเรายังจะขุดต่อนะ ให้ให้แยกเป็นสองประเด็นก่อนนะกันนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ คือกลัวไม่ไหวแล้วนะ ก็ มีช้อยอันหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจคือขายแท่นทิ้ง แต่ว่าถ้าขายในช่วงนี้เนาะก็จะมีโอกาสที่แบบว่าบาดเจ็บเยอะนะครับ มุมมองผมนะก็มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทุนคืนอ่ะตัวนี้ที่เพื่อนๆยังไม่คืนทุนนะ ก็คือขายแท่นออกเนี่ยก็ก็ประมาณหนึ่งนะ ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆคืนทุนไปแล้วเนาะ ขายออกไปเนี่ยยังไงก็ได้กำไรถูกไหมครับ อันนี้นะก็พิจารณาข้อที่หนึ่งก่อนนะ ถ้าเราไม่อยากจะขุดต่อไปแล้วเนี่ยก็ขายเครื่องทิ้งไปเลยนะครับ อันที่สองเนาะ ถ้าเกิดกรณีที่เพื่อนๆบอกว่าจะขุดต่อนะครับ ก็แนวทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูกันใน What to Mine กันก่อนนะครับ ตัว What to Mine เองนะครับ ก็ ในตอนนี้นะ ถ้าเกิดวันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ สิงหาคมนะครับ ก็ถ้าเกิดติ๊กเลือกเป็น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นซีรีส์ สามพัน ขึ้นมานะครับ ของผมเอาเอา เออหกสิบ Ti ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti แปด ตัวนะครับ กด calculate ปุ๊บนะครับ ก็จะพบว่านะ วันนี้เนี่ยเหรียญตัว Ethereum มันโดนทุบลงมาเยอะมากนะครับ ก็ตัวที่ขุดแล้วคุ้มค่านะ ไม่ใช่คุ้มค่า ได้รายได้สูงสุดนะ จะจะเป็นไอ้ Neosa ตัวนี้นะครับ เหรียญ Neox นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าใคร เรียกว่าขุดยังไม่เป็นก็ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ในคลิปเก่าๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูเหรียญอื่นๆอีกนะครับ ก็จะมี Conflux นะครับ Ergo นะครับ ตัวนี้นะ Fluxcoin อ่า Celo อาร์ วี เอ็น อ่า ทีนี้นะแนวคิดผมนะครับ ก็ คือถ้าเราจะมาขุดในช่วงที่เป็นตลาดขาลงนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปขุดเหรียญที่ อืมที่เราคิดว่ามันน่าจะพุ่งต่อไปได้อ่ะจริงๆมันก็ต้องอ้างอิง baseline เกี่ยวกับกราฟ curve ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวที่ผมคิดว่าในตอนนี้นะ ถ้าขุดแล้วก็มันเหมือนเก็งกำไรแล้วเนาะก็ไปขุดเนี่ยผมผมจะไปขุดเนี่ยนะ Conflux กับ Ergo นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวกราฟให้ดูก่อนนะครับเอาเป็นของ โอ เค เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ ซึ่ง โอเค เนี่ยนะตัว Conflux นะครับ ก็ผมว่ามันมันมีความแบบว่าทรงมันไม่น่าเกลียดนะ อ่า เรียกว่ามันถูกทุบมาเยอะแล้วนะ อ่า ในมุมผมนะครับ ก็เอ่อมันน่าจะมีโอกาสที่ไปต่อได้ได้ดีนะครับ คือเราเราไม่ได้ไม่ได้หวังว่ามันจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของมันเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็คือต่ำมากๆของมันแล้วนะครับ ก็อาจจะตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นจุด low สุดของมันแล้วหรือยังนะครับ ทุบอีกรอบนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หลุด low ไปจากนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะบินขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการขุดเพื่อรอแล้วก็ทำกำไรใน part ที่เป็นแบบว่าถ้าเป็นนับเป็นเด้งนี่ก็น่าจะ สองสาม เด้งได้อยู่นะครับ อันนี้นะ Conflux เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อ่า ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็เปิดมาให้ขุดมายาวนานแล้วแหละนะ หลายหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะ Ergo นะครับ Ergo นี่ช่วงวันก่อนนี้นะครับ มันมีอาการแบบพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ดูดูกราฟมันนะครับ คือถ้าในทรงประมาณนี้เนาะ ผมก็คิดว่าเนี่ยดูอย่างอย่างพวก Ethereum หรือ Bitcoin เนาะ ช่วงเมื่อวานนี้นะมันโดนทุบลงมาเยอะเนาะ แต่ไอตัว Ergo นะครับ เขาก็เริ่มยืนได้นะ ยืนไหวนะครับ พุ่งขึ้นมาแล้วก็ยืนยืนหนึ่งได้อยู่นะครับเนี่ยนะดีดมาจาก หนึ่งจุดห้า เนี่ยไปที่ สาม ดอลกว่าๆนะครับ ผมว่าก็มีสิทธิ์นะครับ คือจริงๆมันมันก็พูดกันค่อนข้างลำบากเนาะ แต่ว่าในใจผมเนี่ยก็เนี่ยเหรียญพวกตรงนี้เนี่ยอาจจะหลุดหล่นลงมาเนาะ ก็ต้องมาลุ้นนะว่าหลุดโลตรงนี้ไหม ซึ่งเราขุดรอได้นะในจุดตรงนี้นะครับ นี่นะ ตอนนี้จริงๆก็เริ่มเป็นขาลงแล้ว ต้องรอดูนะว่า ไอ เอส ไอ เนี่ยมันถ้ามันลงมาจิ้มตรง oversold ด้านล่างแล้วเนี่ย ตัวราคาเนี่ยมันทำ low ใหม่ไหมอ่า ถ้ามันไม่ทำ low ใหม่แล้วเนาะ ก็ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่คือเราขุดขุดเก็บไว้เนี่ยก็ได้นะครับ อ่ะ แนวคิดประมาณนี้เลยนะครับ เหรียญที่ผมคิดว่าน่าจะพอไปไหว ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องกลับมาคิดก่อนนะครับว่า เออ ไม่ใช่กลับมาคิด เพื่อนๆก็จะมีหลายๆท่านเนาะก็จะมองว่า เฮ้ย เขาถ้าเกิดว่าขุด Ethereum ไปแล้วเนาะอืมเหงื่อแตกเลยพอดีพัดลมเป็นเสียงดังนะ <laughs> เลยปิดพัดลมไปคือคือถ้า Ethereum นะ เอ่อไม่ให้ขุดแล้วนะนักขุดมันจะแห่กันมาถูกปะผมเชื่อว่าอย่างนี้นะครับมันไม่มีใครนะที่อดทน เอ่อเรียกว่าทนไหวนะมันจะมีมันจะเป็นการเรียกว่าการคัดเลือกตามธรรมชาติแล้วกันเนาะก็คนที่ไม่ไหวเนี่ยก็ต้องออกไปจากวงการเนาะก็เอาเป็นว่าในมันจะมีช่วงหนึ่งนั่นแหละนะอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไป มันจะเป็นช่วงที่ตลาดแตกก่อนช่วงหนึ่งนะอย่างถ้าเกิดว่ากรณีที่ ที่ผมคิดนะมันจะเป็นช่วงเอ่อช่วงที่เหรียญทุบลงมาหนักเนาะ btc เนี่ยลูดลงมาอย่างรุนแรงเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยมันก็รุนแรงแล้วนะอาจจะมีระลอกสอง after shock หรืออะไรเงี้ยนะไหลลงไปมากกว่านี้เนาะก็จะมีภาวะที่แบบว่าขุดแล้วไม่คุ้มค่าไฟเนาะบางคนเนี่ยก็หยุดหยุดขุดไปเลยอืมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็หยุดขุดไปก็ได้นะเออในช่วงยังไงเดียวพอ Ethereum ไม่ให้ขุดแรงขุดมันจะเทไปใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยพอเวลามันเทไปเนี่ยผมว่าก็ต้องมีบางส่วนนะที่หยุดขุดไปอ่าผมเชื่อว่ามันมันก็ต้องมีแบบว่าคนที่กลัวนะเออก็หยุดขุดไปซึ่งผมเองถามผมนะผมกลัวไหมก็ก็ครึ่งๆนะคือของผมเองในส่วนตัวเนี่ยทุนเนี่ยคืนไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็อ่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าขาดทุนหรือจะต้องปิดเครื่องเนี่ยมันก็เป็นขาดทุนกำไรอะไรพวกนี้เนาะเราก็อาจจะพอสก่อนหรืออาจจะใช้กลยุทธ์แบบว่าที่เคยเล่าๆไปเนาะเป็น อ่าถ้าเกิดใครยังไม่เปลี่ยนมิเตอร์ ที โอ ยู เนี่ยไปเปลี่ยน ที โอ ยู ขุดแค่ช่วงอ่ากลางคืนก็ได้นะครับเออช่วงที่แบบว่ามันค่าไฟถูกหน่อยนะครับก็เป็นการลดต้นทุน ก็คือเหมืองก็ยังไม่แตกนะยังทำ profit ได้เรื่อยๆก็เก็บสะสมเหรียญไปในช่วงที่ ค่าไฟมันไม่แพงมากประมาณนี้นะครับหรือใครจะไปติดโซล่าอันนี้ก็ต้องลองคำนวณทุนกันดูนะครับผมเองก็อืมถ้ามีพื้นที่จริงๆผมว่าในใจผมผมก็อยากติดนะอ่าโอเคประมาณนี้เนาะก็เอาเป็นว่าแนวคิดนะถ้าขุดต่อเนี่ยไปขุดเหรียญเอ่อทางเลือกนี่แหละนะครับก็คือไม่ใช่ Ethereum นั่นแหละนะเออไปขุดอะไรก็ได้นะครับก็ขุดเก็บๆไว้แล้วก็รอจังหวะที่เหรียญมันชูดเราก็ค่อยขายนะจริงๆมันก็เป็นวิธีการเอ่อขุดทั่วๆไปนั่นแหละนะเออในช่วงเนี้ยราคาเหรียญต่ำๆแล้วก็เป็นเรื่องของการสะสมไปนะครับทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะผมก็แนะนำว่าสมมติถ้าเป็นรูปแบบอย่างนี้เนาะเอ่อ คนที่ แบบว่าหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยเนาะก็ไปหางานอย่างอื่นทำก่อนนะบางคนก็เอ่ออยากอยากจะเป็นแบบ miner only อะไรเงี้ยเนาะทำงานแค่เป็นนักขุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทุนไม่ได้หนาไม่ได้หนามากพอที่จะไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยอืมบางทีมันก็รายได้ในบางช่วงเนี่ยมันไม่พอกับรายจ่ายอืมก็ต้องลองไปคำนวณกันดูนะครับสเกลถ้าสเกลเล็กๆเนาะ กำไรไม่ได้เยอะมากเนี่ย ผมคิดว่า อืม หางานทำอื่นควบคู่นะครับ อย่ามาแบบระดมขุดอย่างเดียว เพราะว่ามันก็จะเป็นรอบๆไปนะครับ ของเรื่องของการขุดนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นการตอบคำถามเพื่อนหรือเปล่านะ ก็คือสรุปท้ายคลิปดีกว่านะ ท้ายคลิปสรุปในสรุปนะครับ แยกเป็นสองสายก่อนนะครับ สายที่หนึ่งก็คือ อ่า สายกลัวมากนะ หรือวางแผนมาดีแล้วนะครับ ขายเครื่องทิ้งก่อนนะครับ เป็นการเก็บกำไรจากค่าเครื่องเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เก็บไว้ค่อยลงทุนในช่วงตลาดภาวะตลาดที่มันโอเคหน่อย อ่ะ อันนี้ก็เป็นสายหนึ่งนะครับ อีกสายหนึ่งนะ ก็คือขุดต่อนะครับ หรือจะไปช้อนการ์ดเพิ่มช่วงนี้การ์ดราคาถูกนะครับ ก็เพิ่มเครื่องเลย อ่ะ ก็คือสายนี้เนี่ย คือได้ค่าเครื่องมา ถ้าเกิดเพิ่งซื้อเนี่ย เครื่องก็ราคาไม่แพงมากนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ย ก็อย่าไปคิดนะว่า โอ้ มันจะคืนทุนภายในเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือนนะ มันก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ ถ้าคำนวณแนวๆนี้มันใช้เวลานานแน่นอน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เหรียญมันดีดปุ๊บเนี่ย บางทีปีสองปีก็คืนทุนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครได้ขุดต่อนะ ผมแนะนำว่าไปลองดูพื้นฐานเหรียญนะ ไปศึกษาเรื่องของกราฟการเทรดหรืออะไรอย่างงี้ด้วยส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเอามาเรียกว่าไปเลือกดูสักเหรียญหนึ่งนะ ยึดเป็นสรณะไว้เลย แล้วก็ขุดยิงยาวเลย แนะนำว่าเหรียญตัวนั้นเนี่ยควรจะต้องมีเรียกว่ามีการลากได้ประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็อยู่อยู่นานๆแล้วเนี่ยก็ขุดได้นะ เช่น อาร์ วี เอ็น อย่างเงี้ย มันมา มันมีมาตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่สัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะ เออ ผมก็เคยขุด ขุดโซโล่อยู่ไอตัวนี้นะ ก็ตอนนี้มันก็ยังอยู่นะ ผมว่าก็จริงๆไม่ได้เลวร้ายนะ ไอตัว อาร์ วี เอ็น เนี่ยก็ขุดๆก็ได้นะ ถ้าเกิดใคร อ่า ระบายความร้อนได้ดีอะไรประมาณนี้แหละเนาะ ซึ่งเอาเป็นว่าเหรียญนะ สรุปในสรุปเหรียญที่ผมมองไว้นะ มี Ergo นะ Ergo นี่ดูตอนนี้ดูค่อนข้างดีนะครับ อ่า Conflux นะครับ แล้วก็มีตัว อาร์ วี เอ็น เนาะ อืม ก็ลองไปเลือกเลือกดูนะครับ ส่วนถ้าเกิดมันมีเหรียญอะไรแปลกๆนะครับ อ่า มันก็จะมีอีกกลยุทธ์หนึ่งนะ ก็ไปขุดเหรียญแบบประหลาดๆนะ รอไว้เลยก็ได้นะครับ รอแล้วก็ค่อยมา อ่า ค่อย ค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะ แต่วิธีการพวกนี้เนาะ มันบางทีมันพูดยากนะ มันก็คล้ายๆเราเล่นหุ้นนะ เราไปซื้อตัวผิดเนี่ย บางที มันไม่ขึ้นสักทีเนาะ มันอยู่นิ่งๆของมันไปนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าไอเดียก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายการ์ดจอนะ ก็ไม่ ไม่ได้ขุดอีเทอร์ แล้วก็ไปขุดตัวอื่น มีเยอะแยะนะ อ่ะ โอเค ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะ มีประโยชน์ยังไงก็อย่า อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม ช่วงนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะ ไม่ ไม่ว่างจะทำคลิปเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย